โอ้โหไก่อุ่นแต่ เจ้าวันนี้เรามาดูเศรษฐกิจพอเพียงของบ้านคะแนงนะเจ้า เดี๋ยวตอนนี้เรามาแวะที่ไร่ที่ไร่ของ ญาติญาติกันคนรู้จักกันนะเจ้าว่าเปิ้นเปิ้นนะเลี้ยงหมู เลี้ยงไก่ ดูไก่เจ้า ไก่เยอะเลยเจ้านี่ มีไก่มีเป็ดเป็ดก็ยังเลี้ยงเลยเจ้า แล้วก็มีมีแหมอย่างหนึ่งคือ แต่คนบ่ไข่เลี้ยงเลยนะเจ้า คือไก่งวง เดี๋ยว เนี่ยเปิ้นมีไก่งวงตัวเจ้า เห็นก็ เอ๊ะแต่เขาเข้าใกล้ไม่ได้นะเข้าใกล้แล้วมันจะเตะ นี่นี่นี่เวลาเขาเข้าใกล้แล้วมันจะพองขน <laughs> นี่งอนแต่ที่มีมีเดสีแดงๆนะเป็นตัวผู้ แล้วก็ตัวแม่จะเป็นตัวน้อยๆเจ้า โอ้โห โอ้โหเปิ้นเลี้ยงไว้เยอะเป็นร้อยตัวเลย เนี่ยไก่ ไก่พันธุ์พื้นเมือง เยอะเลยเจ้า เดี๋ยวเดี๋ยวจากที่เรามาดูมาดูตรงนี้เสร็จแล้วเดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูในหมู่บ้านนะเจ้า ในหมู่บ้านน่ะเปิ้นจะมีการ เอ่อทอทอทอกระเป๋าเป็นกระเป๋าสะพายหรือว่ากระเป๋าย่ามนะเจ้า เขาว่าใช้การทอมือยังใช้ใช้ชีวิตแบบดั้งเดิมวิถีชีวิตแบบดั้งเดิมอยู่นะเจ้าเขาฮ้องว่าตำฮูกนะเจ้าแถวบ้านง่ายๆเปิ้นฮ้องว่าตำฮูกเดี๋ยวง่ายๆจะปาไปพอนะเจ้า นี่อันนี้คือสวนคูบ้านดูบ้านเปิ้นบ้านเปิ้นก็จะเป็นบ้านไม้แบบยังเป็นบ้านไม้เก่าๆอยู่งามนะเจ้าคลาสสิกมากนี่ไปเดี๋ยวเราเข้าไปในหมู่บ้านกัน
ตอนนี้เราก็เริ่มเดินทางเข้าไปในหมู่บ้านแล้วนะเจ้า นี่คือหมู่บ้านคะเนงเจ้าเป็นหมู่บ้านสุดท้ายของตำบลแม่ลาวนะเจ้า สองข้างทางนี่เปิ้นก็จะทำการเกษตรคือการปลูกข้าวโพดนะเจ้า ปลูกข้าวโพดแล้วก็มีปลูกมันฝรั่ง หรือว่ามันเทศนะเจ้า หรือว่ามันอีลูนะเจ้า เขาก็จะปลูกกันนะเจ้า พอปลูกข้าวโพดเสร็จพอถึงฤดูทำนาเขาก็จะปลูกนาปลูกข้าวกันต่อเลยนะเจ้า ที่หมู่บ้านคะแนงนี่จะก็จะมีแหล่งท่องเที่ยวคือน้ำตกบ้านคะแนงนะเจ้า ที่สวยงามมากนะเจ้า เดี๋ยวสักครู่เราจะไปดูการทอผ้ากันนะเจ้า
ตอนนี้เรามาถึงบ้านที่เปิ้นตำฮูกแล้วนะเจ้า เดี๋ยวเราจะพาไปดูวิธีการตำฮูก ซึ่งซึ่งมันก็หาดูยากมาก ไหน เอาออกมาดูเนาะ
บ่แต่มันนั่นแกถ่ายนี่สอง
นั่นของแก้วเออแก้วแล้วของแก้วยังไง
อืม ไหนดู อ๋อ นี่น่ะถุง
พูดของก้อยน้อยก็
ถุงน้อย ถุงย่าม ที่เปิ้นใช้ตำฮูกเหรอ อ๋อ เปิ้นทอมือเอง
อืมภาษาป้ามือ
งามก็
งามเถอะ กินมาม่าดิ
แล้วตอนนี้เราจะไปดูที่เปิ้นตำฮูกกันนะเจ้า
กลางมันก็เริ่มไปละไป กลางเฮ้
เปิ้นเปิ้นยังใจ แต่บ้านบ้านเปิ้นก็เจริญขึ้นมาเยอะเลยเจ้าแต่ว่าแต่ว่าวิธีการใช้ชีวิตอะยังเป็นแบบดั้งเดิมอยู่ยังมีการตำฮูก หรือว่าการทอผ้านะเจ้า นี่เรามาถึงแล้ว นี่เจ้า ที่เป็นใจตำใจทอเป็นแบบนี้
เดี๋ยวอันนี้ปาดไว้กันหอเจ้า
คือที่เป็น ใช้ ใช้นั่งทำ นั่งทอผ้านะเจ้านี่ มันจะเป็นแบบนี้ ซึ่งเป็นเป็นวิถีชีวิตที่หาดูยากมากอันนี้อันนี้เป็นห้องผ้าไหมอย่างเนี้ย
อันนี้อันอย่างก็
เป็นห้องอะไร
มาล่อเอาใจ อย่างก็สวย
สวย
อันนี้เป็นมาล่อ
อ๋อ อันนี้เป็นห้องสวยที่ที่เปิดเอาได้ใส่มันก็
เจ้า ที่เป็นใส่ได้
อืม นี่อันนี้อันนี้คือได้ได้ได้ที่เป็นจะใจเนี่ย ขอดูกระเป๋าที่ทำเสร็จแล้ว <laughs> นี่เจ้านี่เป็นกระเป๋า
ว่าทำกระเป๋าอยู่
กระเป๋าย่าม
อืม
เออเอาสีนั่นใส่ลูก
อันสีเล็ก
ส่วนใหญ่เพิ่นก็จะทอตามออเดอร์ที่เปิ้นสั่งมาเนาะ กระเป๋าย่ามมีสีชมพู
แต่ปลากันปึ๊บเนี่ย
อันอันนี้ขายแกนละต่อใดเจ้า
เป็นไรห้าสิบ
โอ้แกนละร้อยห้าสิบแกนหนึ่งนี่ใช้เวลาเมินก่อ
ต้องวันค่ำพุ่นน่ะ วันนั้นก็ได้
<laughs> แกนหนึ่งวันค่ำ
กว่าจะได้เอามาเย็บมันนะ
อืม ยิ้มเห็นเนาะ
นะ
วันค่ำได้ร้อยห้าสิบ <laughs> เพราะว่าเปิ้นเปิ้นเย็บมือตัวเนาะเย็บเองตัวแบบบ่ได้บ่ได้ใจเครื่องเย็บนะเจ้าเย็บเองกับมือก็คือเป็นงานฝีมือ
แค่เป็น เย็บมือเย็บเอง มาฝีมือ
งานฝีมือแต่แต่ เนี่ย เดี๋ยวง่ายๆเอาให้พอนะเจ้าตัวนี้มันจะเป็น
เออก็ต้องละ
นี่เจ้านี่คือกระเป๋าย่ามมันเป็นผ้าฝ้าย แต่สมัยก่อนนี่เปิ้นจะปลูกฝ้ายเองเนาะ
ปลูกไฟเอง
แล้วแล้วเปิ้นก็เย็บมือ
นี่นะ
เย็บเองหมดแน่น เป็นเป็นแบบว่าเวลาเวลานั่งว่างๆเนาะเปิ้นก็จะมานั่งตำหูกหรือว่ามาทอผ้าแล้วก็มาเย็บเป็นกระเป๋าย่ามแบบนี้เจ้าเปิ้นบอกว่าขายใบละร้อยห้าสิบ สวยงามมากนะเจ้า กว่าจะได้ใบหนึ่งเนี่ยใช้เวลาทั้งวันได้อยู่
ใช้เวลาทั้งวัน
ใบหนึ่งร้อยห้าสิบ เปิ้นบอกใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์หลังจากที่ทำให้ทำสวนเสร็จมาแล้วว่างๆช่วงนี้ช่วงเดือนมีนาเมษานี้มันจะว่างเจ้าบ่ใครมีงานให้ทำก็จะ มานั่งทำกันแบบนี้เจ้า
ช่วงนี้ก็ ใครทำสวนก็ลาดปุ๋ยแปลง
ปุ๋ยแปลงเตย
ผ้าแปลง
เพิ่นบอกว่า ปุ๋ยก็แปลงเจ้าเลยเลยเลยบ่ได้ทำสวน สาธิตวิธีการตำหูกเป็นห้องว่าตำหูกอะเนาะ
ตำหู
นี่
เปิ้นก็จะ เดี๋ยวเดี๋ยวดูเท้า ดูเท้าก่อน เท้าเปิ้นจะต้องเหยียบไม้สลับกันนะ นี่สองข้าง
สิ้น สั่นดึง
ตอนนี้ตอนนี้จะเป็นการตำฮูกจากต้นตำรับเลยนะเจ้า
แม่หนุ่มสิ้นที่ตรงนี้ลังแห้งมาตังหก
ถ้าหมู่บ้านเหลืออยู่คนเดียวมันก็เจ้าที่ว่าจ้างทอเนี่ย มันก็มีมีมีกับแม่อุ้ยลาอย่างเดียวเนาะ
น่ะมี เนาะ
อ๋อท่านก็
หมูนั่นก็แก่ล่ำไปหมดแล้ว
เขาย่างไปได้แล้ว
แกล่ำไปแล้วเปิ้นเนี่ยบ่ได้แล้วเนาะเปิ้นก็เลยมาสืบทอดต่อมาสอนต่อเนาะสอนกันเนี่ยแฮม
เออ นี่ก็ต่อจาก
สอนยายล่า
จากอุ้ยแปงนะก้าเนี่ย
อืมจากจากรุ่นรุ่นแม่ของแม่
ของเป็นแม่ไง
อ๋อเป็นรุ่นแม่นะเจ้า
ถอดจากไอ้แปลง
อืมที่เป็นสืบทอดกันมาแต่มันหาคนทอยากมากแล้วเนาะบ่ใครมีคนทอแล้วเนาะ
บ่มีคนทอละอุ้ยนั่นมาพอมาตำก็เมาหัว
นี่นี่นี่คือการสาธิตของเปิ้น มันยากยากมัน
เนี่ยเขาเนี่ย
เวลามีแขกเปิ้นมาเยี่ยมเยียน <laughs> เปิ้นก็จะแจกน้ำแต่น้ำตรงนี้เป็นน้ำขอว่าน้ำห้วยคะแนนเอามาจากน้ำห้วยเลย
เพิ่นจะทำโรงน้ำดื่มละโปรโมทเลยนี่
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวเปิ้นจะมีทำลงน้ำดื่มตัวต่อ
ข้างหลังนี่
อ๋อข้างหลังนี่กะอ๋อจ้ะนี่คือน้ำน้ำที่เปิ้นกรองไว้เรียบร้อยค่ะเชื้อโรค
แม่ผู้ ผู้นำไปติดต่อไป
เรียบร้อยเรียบร้อยผ่านเชื้อโรคเรียบร้อย
เรียบร้อย
ไปจอยหาประวัติมันจังแล้วเขาบอกมาชงมันเที่ยมันนี่เขานั่นเอาน้ำไปหลวดหลวด
<laughs> จะเดี๋ยวเราชิมดู มัน มันก็อร่อยเจ้าลำลำเหมือนกันลำเหมือนน้ำที่เราเคยกินก๋วยเตี๋ยวนั่นน่ะ แต่น้ำใสมาก ใสน่ากินขนาดเลยเจ้า
ใส่
กำลังจะเปิดบริการเร็วๆนี้นะ
สะอาด
อันนี้คือบริสุทธิ์พุทธทองแต้อยู่บน
เจ้า
ตีนเขาเอาไว้ข้างเดียวแหละ
วันนี้เราจะอุดหนุน
ซักผ้าข้างหลัง
บอกเอาไว้สองข้าง
แม่อุ้ยเปิ้นไปหนึ่งใบนะเจ้าใบละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
ในลาวเป็นยาก
ถ้าใครสนใจใครสนใจก็ทักมานะเจ้า
นะนะ เพิ่นมาสืบทอดจากอุ้ยแปง
อยู่ที่บ้านคะแนงนะเจ้าหรือว่าทักมาใน ในในเมสเซจของง่ายๆก็ได้นะเจ้าเดี๋ยวจะได้จะได้แนะนำนะเจ้า
แกนร้อยห้าสิบ แกนร้อยห้าสิบ
เจ้าสำหรับวันนี้ก็คลิปนี้เขาก็เขาก็จะลากันไปด้วยบรรยากาศการตำฮูกนะเจ้า เจ้าสำหรับวันนี้ง่ายๆลาไปก่อนแล้วเจ้าบ๊ายบายอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยเด้อขอบคุณเด้อเจ้า
เจ้าขอบคุณเจ้า
เจ้าขอบคุณป้าอุ้ยแม่อุ้ยแม่อุ้ยลาที่เป็นมาสอนกับ
โอ้เก่งโอ้ม่วนขนาดโอ้ย โอ้เก่งโอ้เก่ง
แม่อุ้ยลานะเจ้า ไปละเจ้าบ๊ายบาย